แต่เรื่องส้มโอนี่ ส้มโอไม่เคยมาเล่าอะไรให้ยายฟังเลยเพราะมันก็ไม่ไว้ใจยายแล้วมันจะมาเล่าหาขี้เกลือทำไมอืม แต่เรื่องของส้มโอนิสัยส้มโอใครๆก็รู้เออ ถ้ามันถ้ามันไม่ได้พูดก็คือมันไม่พูด แต่หาว่ามันไปพูดหลังหมอกหลังไมค์มันบอกว่าให้เอาคลิปออกมามันก็โทรมาหายายแล้วมึงจะร้องไห้ส้นตีนอะไรยายก็พูดจริงๆอันนี้ค่ะ อืม ยายพูดจริงๆค่ะมาดามอีหลีค่ะอืม มันก็ไม่มีใครเนาะเวลาคนนู่นคนนี้เข้าไปซื้อของซื้ออะไรเนาะมันก็อยากได้เงินมันก็บอกว่าใครอุดหนุนก็ขอบคุณไม่ว่าป๋าเทียนทองหรือว่าไม่ว่าป๋าใครหรือใครๆหลายคนเขาเข้าไปอุดหนุนมันก็ขอบคุณอืม อันนี้นะค่อยรู้นิสัยอีส้มโอนะเออ ค่อยกล้าถึงพูดพูดถึงขนาดนี้แหละเออ ค่อยรู้ ใช่มันก็ เออมันก็เป็นคนแบบนั้นนะตะเล็ดตะแต่ไปแบบนั้นเรื่องของมันก็ช่างมาเถอะมันขาดยา ถ้ามันไม่ขาดยามัน ก็ไปรับยาพูดแหละศรีมหาโพธิ์ก็รู้ดูนิสัยมันน่ะแต่คนบางคนนี่นะมาดามนิสัยก็ดีเออเขาไม่เป็นคนบ้าแล้วทำไมต้องไปว่าให้มันคนก็งงอยู่ไหม เคยแดกเคยกินมาด้วยกันเนาะเออ
น้ำตาตกในเลย น้ำตาตกในเลย
ก็จะมาพูดถึงเรื่องส้มโอก่อนได้ไหมเออเพราะอ่า ก็จะมาชี้แจงเรื่องส้มโอนะคะ เอฟ ซี วันนี้ค่ะค่อยเห็นส้มโอร้องไห้ส้มโอมันโทรมาหลังไมค์เนาะมันก็เล่าให้ยายฟัง เรื่องที่ที่มันเล่าให้ฟังนี่ยายก็เออ มันก็ไม่ได้ว่าเรื่องของคนอื่นหรอกมันว่าความในใจของมันอืม มันว่าความในใจของมันมันไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นมันไม่ได้เกี่ยวกับคนมือที่สามนะคะมันเกี่ยวมันเล่าให้ยายฟังว่า อ่ามันไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไปว่าให้เขายายบอกว่าใครว่าให้มึงว่ากูงงวะมึงว่าอะไรนี่กูยังงงกูเพิ่งตื่นยายว่า อ๋อเขาบอกว่าเขาเห็นคลิปคนหนึ่งผู้ชายนิรนาม เขาเห็นคลิปผู้ชายนิรนามคนหนึ่งนะคะคุณแดงอืม ไปว่าให้เขาอย่างงุ้นอย่างนี้นะเออยายก็ อ๋อ ยายก็ถึงบางอ้อค่ะเด่นชัยคนชัยภูมิจ้า ค่อยก็เลยโอ้บอกส้มโอ ชายนิรนามเนี่ยทำไมต้องไปว่าให้มึงวะส้มโอ ก็เคยก็รักกันอยู่ไม่ใช่เหรออืม อ๋อ คนบักนิรนามนี่นะค่อยก็ไม่รู้จักมันดอกอืมค่อยไม่รู้จักมัน ว่ามันเกิดมาจากขี้ตมหรือมันเกิดมาจากไหนค่อยก็บ่ฮู้แต่ส้มโอนะมันเล่าให้ค่อยฟังว่าชายนิรนามอืม โอ้ แล้ว เออทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเล่าเนี่ย มันก็บอกว่าค่อยก็อยู่ของค่อยนะยายแต่ทำไม เขาถึงมาว่าให้ค่อยอันนี้เรื่องของมึงกูก็ไม่รู้ <laughs> ยายก็บอกว่านี่นะ อีหลีค่อยว่าอีหลีได เรื่องของมึงกูก็ไม่รู้ <laughs> ว่าว่ามึงมีอะไรกับชายนี่นานามมาก่อนหรือเปล่าวะ <laughs> ยายก็บอกว่า อ๋อ มันก็เล่าไปทั้งที่น้ำตา น้ำตาบนน้ำตาหล่นบนขอบเตียงค่ะคุณแดงเขาฮัก หลอกถึงหยอกเล่น แม่นผู้ใดวะ มันก็ร้องไห้มันก็ร้องไห้ร้องไห้อยู่นั่นน่ะโทรมาสี่ห้ารอบยายก็ปลอบใจมันโอ้ยอย่าไปคิดอะไรมากมาย เอออย่าไปคิดอะไรมากมายอภัยเธอคนมันยังไม่เข้าใจ เอออภัยให้เขาเถอะอืม เขาก็เข้าไปดูคลิปคนนี้นะนามมันก็เหลืออดเหลือทนมันบอกว่าเขานั้นรักอืมเขาไม่เคยไปนินทาอ่าชายนิรนามเลยแม้แต่เท่าไหร่เขาก็ไม่เคยไปนินทา เออ ขอบคุณค่ะที่ชายนิรนามทำนู่นทำนี้ให้ยายมันก็พูดนะโอ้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 นิ่งเตะนิ่งเตะนิ่งเตะยายก็บอกว่าอย่าไปคิดอะไรมากมายหรอกคนเราเนาะ เออคนเราบางทีมันก็อืม บางทีบางทีนะบางทีมันก็เข้าใจผิดกันได้ค่ะชมโอยายก็บอกว่าอืม อืม ก็เขาบอกว่าโอ้โห ถ้าชายนี้แนะนำเกลียดใครแล้วเกลียดจนไม่เหยียบหางวะฉันโอ้บอกส้มโอ เออชายนี่นะทานนามนี่กับพี่ลึกกึกกือเนาะ <laughs> เคยกินเคยอะไรกับมึงหรือเปล่าวะส้มโอ กินเหล้ากินเบียร์แดกนู่นแดกนี่มันแดกกับมึงหรือเปล่าวะหมูหมากาไก่มันแดกกับมึงหรือเปล่ายายก็ถามโอ้ยก็ค่อยก็รักเขานะยายมันก็พูดว่านะ ค่อยรักเขาค่อยไม่เคยไปว่าให้ใครฟังอย่างงู้นอย่างนี้เลยเออมันก็บอกว่าไม่เคย ถ้าคิดว่ามันไปเล่าคนนู้นคนนี้ให้ฟังให้ให้เอาคลิปออกมามันก็ว่ายายถูกต้องไหมจ้า เอาตามนั้นละส้มโอ ยายก็ว่าไงยายก็ไม่อยากยุ่งมันเป็นเรื่องของมึงกับกับบักนี่นะนาม นี่นามผู้ใดไม่ใช่นี่นามเป็นคนดำดำเด้อชายนี่นามที่ไม่ทราบชื่อนะ อย่าเข้าใจค่อยผิดเด้อเดี๋ยวจะหาว่าค่อยไปว่าใช้บักนี่นามบ่ได้ได้ ชายนิรนามคือว่ามันเกิดมาจากคนตมค่ะชายนิรนามคนนี้นะ เออยายก็บอกว่าโอ้ไม่เป็นไรล่ะส้มโอเคยกินเคยอันนั้นด้วยกันเคยเชฟกันมาอืม ก็ไม่เป็นไรก็หนูยังงงค่ะคุณยายหนูไม่เคยไปว่าอะไรให้เขาเลยนะว่าเออ ก็นั่นแหละเนาะคนเราน่ะมันหูหนวกตาบอด เนาะมาดามจัดให้แม่รองเล่า ชนะรัก <laughs> เอ้าชายนี่นะนามนะคะไปว่าให้ส้มโอ ส้มโอร้องไห้มาหาแม่ค่ะคุณลูก เออค่อยก็ยังไม่งงค่อยก็แกะขี้ตาคุณมึงพูดอะไรกันวะกูยังไม่รู้เรื่อง อืม แต่ที่นี่นะยายจะมาชี้แจงตรงที่บักนี่นะนามนี่นะหาว่าส้มโอนี่เอาเรื่องอนนุนอันนี้มาเล่าให้คุณยายฟังค่อยขอบอกนะตรงนี้ อีส้มโอนะไม่เคยมาว่าให้อะไรยายฟังแม้แต่ทุกเรื่องเลยเพราะมันก็ไม่ไว้ใจยายมันจะมาเล่าอะไรให้ยายฟัง อืม จริงค่ะอืมมันไม่เคยเล่าอะไรเรื่องบักนี่นะนามให้ค่อยฟังเลยแม้แต่สักครั้งไม่เคยเพราะเขารู้อยู่แล้วถ้ายายรู้นี่ยายต้องจัดอืมถ้าไม่รู้ยายก็ไม่จัดเขาก็เลยไม่เล่าแต่บักนี่นะนามนี่ยังไงมันโยนขี้ให้อยู่มันคิดว่าส้มโอเนี่ยมาเล่าให้ค่อยฟัง อืม ขอโทษค่ะ คุณยายนี่ไม่มีใครมาเล่าให้ยายฟังยายก็รู้ตั้งแต่มึงไปพูดแล้วกูรู้หมดทุกอย่างแต่กูไม่พูดแล้วจะพูดทำหาขี้เกลือทำไมก็ไม่อยากจะมีเรื่องค่ะมาดามค่อยไม่อยากจะมีเรื่องไหนกับบักนี่นะนามนี่ทำไมค่อยเปิด อืม ค่อยเปิดคำพูดอืมคำพูดของบุคคลคนนี้อืม แต่ค่อยก็ไม่อยากจะมีเรื่องกับบัก อันนี้ด้วยค่ะค่อยค่อยบ่อยากมีค่ะมาดาม ค่อยบ่อยากมีบ่แม่นค่อยย่านดอกค่อยไม่ได้ย่าน อืม ก็เหมือนที่มันพูดเนาะมันก็บอกว่ามันเกลียดใครก็เกลียดแล้วยายก็เกลียดใครก็เกลียดค่ะ ถึงจนกูไม่ไปหาคอแดกกับใครก็พอเอาประมาณนี้ค่ะแต่อย่ามายุ่งกับยายเพราะยายไม่ยุ่งอยู่แล้วเออขอร้องนะคะประมาณนี้ค่ะมาดาม ค่อยขอร้องอย่ามายุ่งวุ่นวายกับยายก็พอ มึงอยากด่าใครอยากว่าใครมึงว่าไปเลยแต่อย่ามาว่ากูถ้าว่ากูวันไหนนะมึงเปิดผมหน้าผากกูเลยว่าหน้ากูไม่ใช่แม่มึงแค่นั้นแหละค่ะอืม มึงจะไปด่าใครก็ด่าไปเลยแต่อย่ามาด่ากูถ้าด่ากูแล้วกูอยู่ชื่อๆบ่เป็นค่ะเออจริงๆอีหลีค่อยขอประกาศเลยนะ เออค่อยขอประกาศค่อยมายุ่งค่อยบ่อยากยุ่งค่ะค่อยบ่ให้ค่าค่ะทำไมค่อยถึงไม่ให้ค่าเศษสวะส้นตีนค่อยก็เลยไม่อยากให้ค่าค่ะอืม มึงจะเกลียดหรือไม่เกลียดก็ช่างมึงต้องมาถามกูว่ากูเกลียดมึงบ้างไหมต้องมาถามกูด้วยค่ะอืม นะคะแต่เรื่องส้มโอนี่ ส้มโอไม่เคยมาเล่าอะไรให้ยายฟังเลยเพราะมันก็ไม่ไว้ใจยายแล้วมันจะมาเล่าหาขี้เกลือทำไมอืม แต่เรื่องของส้มโอนิสัยส้มโอใครๆก็รู้เออ ถ้ามันถ้ามันไม่ได้พูดก็คือมันไม่พูด แต่หาว่ามันไปพูดหลังหมอกหลังไมค์มันบอกว่าให้เอาคลิปออกมามันก็โทรมาหายายแล้วมึงจะร้องไห้ส้นตีนอะไรยายก็พูดจริงๆอันนี้ค่ะ อืม ยายพูดจริงๆค่ะมาดามอีหลีค่ะอืม มันก็ไม่มีใครเนาะเวลาคนนู่นคนนี้เข้าไปซื้อของซื้ออะไรเนาะมันก็อยากได้เงินมันก็บอกว่าใครอุดหนุนก็ขอบคุณไม่ว่าป๋าเทียนทองหรือว่าไม่ว่าป๋าใครหรือใครๆหลายคนเขาเข้าไปอุดหนุนมันก็ขอบคุณอืม อันนี้นะค่อยรู้นิสัยอีส้มโอนะเออ ค่อยกล้าถึงพูดพูดถึงขนาดนี้แหละเออ ค่อยรู้ ใช่มันก็ เออมันก็เป็นคนแบบนั้นนะตะเล็กตะแต่ไปแบบนั้นเรื่องของมันก็ช่างมาเถอะมันขาดยา ถ้ามันไม่ขาดยามัน ก็ไปรับยาพูดแหละศรีมหาโพธิ์ก็รู้ดูนิสัยมันน่ะแต่คนบางคนนี่นะมาดามนิสัยก็ดีเออเขาไม่เป็นคนบ้าแล้วทำไมต้องไปว่าให้มันคนก็งงอยู่ไหม เคยแดกเคยกินมาด้วยกันเนาะเออเพราะฉะนั้นน่ะเออเรื่องส้มโอน่ะค่อยไม่ยุ่งแต่มันก็บอกว่าให้ยายน่ะเออ ให้ยายน่ะเป็นกลาง อย่าไปว่าให้คนนู้นคนนี้ค่อยไม่ได้ว่าแต่ค่อยออกมาชี้แจงว่าส้มโอไม่เคยมาเล่าอะไรให้ค่อยฟังเออกับบักนิรนามผีบ้านะเด้อมันเข้าใจค่อยผิดค่ะ อืมค่อยไม่ยุ่งค่ะค่อยไม่ยุ่งกับบักคนนี้ค่ะแต่ค่อยแต่ถ้าว่ามันอันนี้ค่อยค่อยก็จะยุ่งนะเออ แต่ถ้าว่ามันอยู่ซื่อๆก็โอเคค่ะ มึงด่าใครก็ด่าไปมึงอย่ามาด่ากู ถ้ามึงด่ากูวันไหนน่ะกูจัดแน่นอนขอบอกค่ะกูนะไม่เคยกลัว แต่กูถ้ากูพูดเรื่องจริงแล้วมึงรับให้ได้ก็แล้วกัน แต่ว่าค่อยก็อยู่เฉยๆนะค่อยก็ทำคลิปของค่อยอย่ามายุ่งค่อยเถอะ ค่อยไม่อยากจะเป็นดราม่ากับใครบ่อยากกินบ่อยากสิแตกมาม่าว่าจังสั่นน่ะเออ ค่อยไม่อยากสิแตกมาม่าค่อยเบียร์ค่อยอยากกินหมูกระทะ ค่อยอยากกินเฟรนช์ฟรายไปจังสั่นไหม พี่แดง ทางด่วนค่ะยาย <laughs> ด่วนบขสติดเครื่องชะรอจากอุบล อ่าขอได้ร่วมค่ะ จริงอีหลีค่อยจะเป็นคนแบบนี้ค่ะค่อยไม่ยุ่งกับใครค่ะแต่อย่ามายุ่งค่อยนะ แต่ว่าค่อยอยู่เฉยๆแล้วมึงมายุ่งนี่มึงเป็นขี้กาก มึงหาแสงแล้ว <laughs> เนาะประมาณนี้ค่ะมึงอยากด่าใครก็ด่าไปเลยแต่มึงอย่ามาด่าอีจำลองถ้ามึงด่าอีจำลองเมื่อไหร่มึงดูหน้าผากกูเลยเหลื่อมเมื่อเมา หน้าผากกู มึงไม่ใช่พ่อกูแล้วมึงก็ไม่ใช่ญาติกูด้วยกูด่าเละ เขาบอกเพราะว่าค่อยนี่ทำคลิปไปวันๆหาอยู่หากินคลิปวิถีชาวบ้านของค่อยค่ะ อย่ามายุ่งค่อยก็แล้วกันไม่ว่าใครหน้าไหนถ้ามายุ่งค่อยแล้วหาว่าค่อยด่าคืนไม่ได้ค่ะอืมเพราะคุณมายุ่งค่อยก่อนเพราะคุณมาด่าค่อยก่อนค่อยถึงจัดให้แต่เรื่องส้มโอนี่ค่อยไม่ขอยุ่งแต่ค่อยก็ขอเป็นกำลังใจให้มัน แต่เข้าใจยายผิดว่าส้มโอมาเล่านู่นเล่านี่ให้ยายฟังไม่ค่ะ ส้มโอไม่เคยมาเล่าอะไรให้ค่อยฟังเพราะมันก็ไม่ไว้ใจค่อยแล้วมันจะมาเล่าเรื่องอะไรค่อยยังงงอยู่ โปรดการุณาเข้าใจตามนี้นะคะ คนบางคนค่ะอืม คนบางคนนะคะไม่ใช่คนบางรายค่ะ นะเรื่องส้มโอ เอฟ ซี เขาชื่อนู่นชื่อนี่ให้ยายยายก็ขอน้อมรับค่ะไม่ได้เกี่ยวเขาก็ไม่ได้เกลียดส้มโอแล้วเขาก็ไม่ได้สั่งส้มโอ อืม ค่อยก็อยู่แบบภาษาค่อยมันมาหาค่อยก็ต้อนรับมันไม่มาค่อยก็ไม่ต้อนรับอืม เออ มันก็ไม่มีใครมันก็อยู่คนเดียวของมันนั่นแหละเออ ถ้ามันมาหายายยายก็แกงนู่นแกงนี่ให้มันแดกก็แค่นั้นแต่เรื่องอื่นน่ะมันบ่ได้เคยมาว่าให้ใคร เออมันก็รู้ว่าปากยายเป็นอย่างนี้มันไม่กล้าเล่าดอกอืม เรื่องเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างค่อยรู้เองอืมค่อยก็มี เอฟ ซี ค่อยอยู่ไม่ได้เกี่ยวกับส้มโอเลย ถ้าเรื่องทุกเรื่องน่ะอืมค่อยรู้หมดแหละแต่ค่อยไม่พูดค่ะ เราเป็นคนโง่ดีกว่าอืมอืม ไม่ต้องไปรู้อะไรมากมายหรอกอืม คนดี คนดีไม่ไม่หาต้องพูดค่ะอืม เราก็อยู่แบบของเราไปวันๆอืม ไม่สร้างคอนเทนต์อืมไม่ด่าใคร แค่นี้ก็พอแต่ถ้าว่าเขาด่าเราก่อนเราไม่ผิดค่ะ เอฟ ซี เราด่าคืนได้ค่ะไม่ได้เกี่ยวค่ะอืม ขอบอกนะตรงนี้ไม่ว่าใครยูทูบเบอร์ช่องใดช่องใดอย่ามาด่าค่อยก่อนค่ะ ค่อยก็พยายามจะไม่ด่าเขาก่อนอืม แต่ถ้าว่าเห็นคลิปค่อยด่าเขาก่อนนะจัดเลยค่อยไม่กลัวค่ะ ความจริงก็คือความจริงค่ะ พี่น้องคนเราเนาะ เออ คนเราทุกคนแหละอยากได้เงิน อืม ถ้าไม่อยากได้เงินจะเปิดช่อง YouTube ทำหาขี้เกลือทำไม ถูกไหม เอฟ ซี เข้ามา สายเปย์เราเราก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ ใครใคร ใครเขาอยากได้เงิน แต่เงินที่มานั้นน่ะ เป็นเงินถูกหรือเงินผิดเราก็ต้องเบิกได้ค่ะ แต่ถ้าว่าเขามาอุดหนุนซื้อของซื้ออะไรให้เรา โอ้ยยกหัว ยกมือทุ่มหัวเถอะขอบคุณเถอะ ไม่ว่า เอฟ ซี มาก่อนหรือมาหลังคือเขา เขามีน้ำใจซื้อให้เรา อืม ไม่ว่าใครค่ะ ส่วนตัวยายนี่เพราะยายไม่ได้ขายของค่ะ ยายขายขายปากตัวเองค่ะ อืม นะ